มาจ้ะมาผัดมาม่าจ้ะ ใส่ไข่ใส่พริกหวาน มาฮอดเมื่อวานนี่ พ่อเพิ่นสั่ง พ่อบ้านเพิ่นสั่งมาฮอดเมื่อวานจ้ะ กับต้มจืดจ้ะ อืม อืม แซ่บหลาย อืม อืม แซ่บ ลองโฮ